หาเซลล์ดีๆได้จากที่ไหน ถ้าสมมติว่าคุณมีบริษัทแล้วคุณต้องมีเซลล์เพื่อที่จะออกไปขายของนะคะ หรือว่าจะขายผ่านการโทร หรือว่าปิดการขายผ่านแชทหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย บางทีคุณก็รู้สึกนะว่าทำไมหาคนดีๆทำงานกับเรานานๆไม่ได้เลย ทำไมหาคนเก่งๆไม่ได้เลยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมติน่าก็เป็นเหมือนกันอย่างบริษัทติน่าเนี่ยก็มีเซลล์เป็นสิบคนนะคะ แล้วการที่เราต้องมาคุมทีมหรืออะไรเงี้ย เฮ้ยบางทีมันเหนื่อยแม่งโคตรเหนื่อยเลยเนี่ยติน่าต้องมาถ่ายคลิปอยู่บนเตียงเนี่ยติน่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยไปนอนแล้วเนี่ยเหนื่อยมาก นะคืออะไรคืออย่างแรกที่เราต้องรู้เลยนะว่าเซลล์เก่งๆจะไม่หางานทำโอเคว่าเซลล์เก่งๆอ่ะเขาไม่หางานทำหรอกเพราะว่าอะไรเพราะเขาเก่งอ่ะถ้าเขาเก่งเขามีที่ที่เขาทำอยู่แล้ว มีที่ที่เขาอะไรที่เขาปิดการขายให้อยู่แล้วถูกปะเพราะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสน้อยมากที่เขาจะมาหาเราสองคืออะไรคาดหวังไว้เลยว่าคนที่เข้ามาจะไม่เก่งโอเคป่ะคนที่เข้ามาจะไม่เก่งแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องเก่งแปลว่าคุณน่ะต้องปิดการขายเก่ง คุณต้องรู้จักวิธีการ train เขา คุณต้องรู้จักวิธีการโค้ชเขานะคะเจ้าของธุรกิจหลายคนเป็น ซึ่งติน่าเห็นมาเยอะมากแล้วที่มาปรึกษากับติน่านะบอกว่าเซลล์เนี่ยปิดการขายไม่ได้เลย ปิดการขายไม่ดีเลยต้องเปลี่ยนอยู่บ่อยๆ แล้วติน่าก็ถามเลยว่าโอเค ตอนที่คุณรับเข้ามาเนี่ยคุณได้ train เขาหรือเปล่า คุณได้บอกเขาหรือเปล่าว่าเขาต้องทำยังไง ก็เขาก็บอกเลยว่าอ๋อไม่ได้ train ก็คือเขาก็ควรจะรู้หน้าที่ของเขาอยู่แล้วหรือเปล่าล่ะไม่นะคนเราส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะแล้วถ้าสมมติว่าเราปิดการขายไม่เป็นเราปิดการขายไม่เก่งอ่ะเราจะไป train คนอื่นได้ยังไงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ไม่ต้องคาดหวังว่าคนเก่งจะมาหาเราโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าธุรกิจเรามันยังไม่ได้ใหญ่แบบขนาดแบบร้อยล้านพันล้านหรืออะไรอย่างนี้นะคนเก่งๆมันก็ไปบริษัทเหล่านั้นนะถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราทำได้คืออะไรคือตัวเราอะพัฒนาทักษะของตัวเองแล้วเราก็ทำไมแล้วเราก็ train เขานะคะสามคืออะไรสามคือเวลาที่คุณจ้างคนเหล่านี้เนี่ยให้จ้างจากอะไรให้จ้างจาก mindset นะคะคุณอาจจะไม่ต้องจ้างจากประสบการณ์ไม่ต้องจ้างจาก skill หรืออะไรอย่างนี้ก็ได้เพราะอย่างที่ติน่าบอกไปข้อหนึ่งข้อสองเนี่ยบางทีคนเก่งๆเนี่ยเขามีงานทำอยู่แล้วเขาไม่มาทำงานให้คุณถูกปะแต่เวลาคุณจ้างคุณจ้างที่อะไรคุณจ้างคนที่ทำไมคนที่ขยันคนที่สู้งานคนที่ไม่ท้อคนที่ไม่ถอยถูกปะเพราะว่าการที่เป็นเซลล์เนี่ยมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือทำไมคือถูกลูกค้าปฏิเสธเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถที่จะรับคำปฏิเสธเหล่านั้นได้หรือเปล่าล่ะนะติน่า train คนมาหลายคนแล้วหลายคนที่แบบว่า train ได้แค่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์แล้วก็ออกหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่คืออะไรคือทนรับคำปฏิเสธจากลูกค้าไม่ได้เพราะลูกค้าบอกไม่เอาไม่ซื้อหรืออะไรเงี้ยเขาก็ทำไมเขาก็ท้อแล้วเขาก็มาใจฝ่อแล้วแล้วเขาก็ออกถูกป่ะแต่เราในฐานะเจ้าของธุรกิจอะเรารู้ดีว่ามันจะต้องมีลูกค้าที่ทำไมที่ปฏิเสธที่ไม่เอาแล้วว่าเราจะสร้างธุรกิจของเราได้มาถึงขนาดนี้ใช่ไหมบางคนมีธุรกิจเป็นห้าปีสิบปีเลยเราแม่งแบบโคตรกัดฟันสู้เลยเราแม่งโคตรสู้ไม่ถอยเลยอะแต่คุณก็ต้องรู้ว่าอะไรว่ามันไม่ใช่ทุกคนเว้ยที่เป็นแบบเรา โอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณนะตอนนี้คุณมีธุรกิจแล้วคุณมีทีมเซลล์นะมีกี่คนก็แล้วแต่พิมพ์ตัวเลขมาบอกติน่าหน่อยข้างใต้นะปกติคุณอาจจะไม่ได้ชอบคอมเมนต์คุณอาจจะไม่ได้ชอบออกความคิดเห็นหรืออะไรอย่างนี้แต่ติน่าอยากรู้จริงๆว่ามันมีคนแบบติน่าเนี่ย <laughs> หรือแบบที่ติน่าสามารถให้ความช่วยเหลือได้เนี่ยมีเยอะหรือเปล่ามีกี่คน คุณมีทีมเซลล์หรือเปล่า คุณมีทีมปิดการขายหรือเปล่า หรือทีมแอดมินเนี่ยก็ถือว่าเป็นทีมเซลล์เหมือนกันนะ แล้วคุณมีกี่คนนะคะ พิมพ์มาในคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะคะ เพื่อที่ติน่าจะได้รู้เนาะว่าโอเคคนที่ติดตามติน่าเนี่ยมีแบบนี้ไหมแล้วติน่าจะได้ทำคลิปที่มีประโยชน์เกี่ยวกับการ train ทีมเซลล์เกี่ยวกับการปิดการขายเพิ่มยอดขายมาให้อีกนะคะสำหรับวันนี้นะติน่าก็มีเท่านี้อย่าลืมนะพิมพ์มาข้างใต้ค่ะ ทีมคุณเนี่ยตอนนี้คุณมีกี่คนนะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ